สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ดาวเองค่ะ รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat ค่ะ คุณเคยเจอไหมคะว่าแบบคิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะทานอะไรดี พอไปเปิดตู้นะคะ ใส่ข้าวของที่มีอยู่ในบ้านก็หาไม่เจอว่าจะทานอะไรดี วันนี้เราก็มีเมนูง่ายๆ ง่ายมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยต้องเคยรับประทานกัน แต่เพียงแต่ว่านะคะ วัตถุดิบหลักของเราวันนี้นะคะ มันเป็นยี่ห้อนะคะที่ค่อนข้างเฉพาะนะคะ กับคนที่ทาน Low Carbohydrate and High Fat หรือว่าคนที่รับประทาน Ketogenic Diet แต่มันเป็นยี่ห้อที่พวกเราเนี่ยนะคะ รู้อยู่แล้วว่าทานได้ เดี๋ยวเราไปดูเมนูง่ายๆกันว่าเมนูของเราในวันนี้ค่ะ เป็นเมนูอะไรค่ะ
เมนูของเราในวันนี้ก็คือเมนูยำปลากระป๋องค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็ฝาก Subscribe Like Share ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ดาวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสม ปลากระป๋องค่ะ อันนี้เราเลือกใช้ยี่ห้อที่รับประทานได้นะคะ หอมแดงซอย พริกขี้หนูซอย น้ำปลา มะนาว ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ ลำดับแรกเลยเราก็เอาเนื้อปลากระป๋องนะคะ แยกออกมาจากน้ำซอสก่อนค่ะนะคะ แยกออกมาก่อนเลยนะคะ เมื่อแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาตัวของเนื้อปลาเนี่ยพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ เราก็มาปรุงรสค่ะ ปรุงรสไอตัวน้ำซอสนะคะ ที่เป็นน้ำซอสมะเขือเทศเนี่ยนะคะ ให้มีรสจัดที่เป็นลักษณะของยำเพิ่มมากขึ้น โดยการปรุงด้วยน้ำปลานะคะ รสชาติเนี่ยจะออกเค็มแล้วก็ตามด้วยเปรี้ยวนะคะ หรือใครอาจจะชอบเปรี้ยวก็เอาเปรี้ยวนำก็ได้นะ แต่คนทาน low carbohydrate and high fat หรือ ketogenic นะคะ ก็ต้องควบคุมเรื่องคาร์โบไฮเดรตในที่มีอยู่ในน้ำมะนาวตรงนี้นะคะ เมื่อคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็เติมหอมแดง แล้วก็พริกขี้หนูซอยค่ะ อันนี้ความเผ็ดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลย อันนี้กระป๋องเดียวนะคะ ก็เลยความเผ็ดประมาณพริก 10 เม็ดอะไรประมาณนี้เท่านั้นเองนะคะ เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมกันเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ราดไปที่ตัวของ ปลากระป๋องเลย หรือบางคนเนี่ยนะคะ บางท่านอาจจะเอาปลากระป๋องเนี่ยนะคะ ลงไปบี้ๆเพื่อให้ รสชาติเนี่ยเข้าไปในเนื้อเพิ่มมากขึ้นก็ได้ แต่ของดาวเนี่ยก็คืออยากใช้เป็นชิ้นดูมันไม่เป็นดูน่ารับประทานเพิ่มมากขึ้นมากกว่า แล้วก็ตกแต่งค่ะ ด้วยผักชีสักเล็กน้อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วยำปลากระป๋องของเราค่ะ เมื่อรับประทานแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ